ไงบ้างเลยกับโบ
ตอนนี้อัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ก็
เข้าเรื่องคนต่างเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เปิดอะไร
เปิดใจ
อ๋อเปิดใจใช่ครับก็เรื่อยๆครับผมก็ เราเพิ่งผ่านไปไม่นานเนาะจากสัมภาษณ์เขาไปแล้วก็มี10 กว่าวันเองเหรอ
มาแล้วมากแล้ว
ไม่เกินนั้นมั้งเกือบเดือนแล้วมั้ง
เดือนแล้วเป็นเดือนแล้ว
ครับผมก็ยังถือว่าเป็นช่วงแรกอยู่นะฮะก็ยังคุยกันไปเรื่อยๆมาเจอกันบ้างกินข้าวดูหนังอะไรตามภาษาคน
เจอกันบ่อยไหม
ก็เหมือนพอว่างก็เจอกันบ่อย ที่
คือน้องไม่ค่อยว่างหรอกแต่เล็กอะ ว่าง
ยังไงเป็นเราทำตัวให้ไปเจอเขาให้ได้อย่างนี้หรอ
คือมันก็เป็นธรรมดาไหมคนที่แบบเพิ่งเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบไปเจอจะได้แบบเพราะเราเรียนรู้กันทางโทรศัพท์เดียวไม่ได้ไงเราก็ต้องเจอเพื่อเรียนรู้กันบ่อยๆ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเรียนรู้ถึงไหนแล้ว
ถึงบทที่
มันยังไง
ไม่รู้ว่าถึงไหนอะครับผมแต่ว่า ก็เป็น มันก็เป็นช่วงที่มีความสุขอยู่
มันมีอะไรที่ต้องปรับจูนกันบ้างไหมเล็กมันความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ย
เรียกว่าเรื่องความสัมพันธ์อย่างที่พี่หนุ่มบอกมันคือมันต้องมีการปรับจูนอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าณตอนนี้ก็คือเรียนรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงก่อนดีกว่ามันเรียกว่ามันต้องแบบเรียนรู้ก่อนว่าเธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไงอะไรต้องปรับจูนกันอันนั้นเดี๋ยวมันเป็นเรื่อง ในอนาคตของความสัมพันธ์แต่ว่ามันต้องมีจุดนั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่จุดนี้ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ก็คือเรียกแฟนยัง
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
ที่ครั้งก่อนบอกว่าตามจีบอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอนนี้คือ
ตอนนี้ต้องมีสถานะใหม่แล้วล่ะ
คือ ยังฮะ ก็ พี่ๆก็ใจเย็นหน่อย เนาะแล้วก็ใจเย็นๆครับทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงว่าก็คือเราจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แน่นอน
แต่เรียกว่าเป็นช่วงจีบติดแล้วแหละเรียบร้อย
ไม่รู้ต้องถามน้อง
เขาก็ห่วงเรานะกับรูปที่แบบออกกำลังกายเขาก็มาเมนแบบโว้ยอะไรอย่างเงี้ย
โวยนั่นคือแบบ
สไตล์เขา
โวยแบบ โวยลงทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
มันก็ห่วงแบบห่วงอ่ะ
ไม่หรอกเล็กว่าเล็กรู้จักน้องเนี่ยเล็กน้องไม่น่าใช่ความหมายนั้น น่าเป็นแบบโว้ยอะไรเงี้ยแบบอวดจังเลยอะไรเงี้ยอะไรประมาณ
เซลล์อะเนอะ
คือถ้าเป็นแฟนกันเดี๋ยวอาจจะต้องมีแบบ moment ที่ตกลงกัน
เรากับแฟนเป็นไงเรากับแฟนเป็นไง
limit
เราจะมี limit มากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
limit ในเรื่องของอะไรครับสวัสดีครับ
ในความ
การลงภาพ
กันละกันอะไรอย่างเงี้ย
ในความกันและกันคืออะไรครับ
limit
คือเราก็ อย่างที่เล็กบอกตั้งแต่คราวที่แล้วครับผมว่าเล็กเองไม่อยากให้โฟกัสเรื่องความรักของน้องมากคือของเล็กอะไรก็ได้แต่ว่าคือไม่อยากให้โฟกัสในเรื่องของ ความรักของน้องมากตอนนี้งานน้องเยอะแล้ว ก็การโฟกัสเรื่องของเราอะฮะมันเล็กว่ามันหนึ่งคือมันก็กดดันพวกเราด้วยแหละมันมีเกิดความคาดหวัง เกิดขึ้นเนาะเราก็ไม่อยากให้ใครมาแบบ มองเรา คาดหวังกับพวกเราหรือว่า อะไรอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็เลยอยากให้แบบ โฟกัสที่งานน้องก่อนดีกว่าบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วฮะก็พวกเราเองก็ จริงจังไหมกับความสัมพันธ์นี้จริงจังแหละแต่ว่าก็อยากให้ค่อยๆไปกันครับทุกคน
อันนี้เหมือน เราค่อนข้างห่วงน้องแบบไม่ได้โดนใบสั่งอะไรมาแต่ว่าเรา ห่วงน้อง
ไม่มีใครสั่งอะไรผมได้หรอกครับ
ยังไงใจสั่งอย่างเดียวใจ
ใจสั่งอย่างเดียวว้ายแต่นั่นแหละครับก็อยากให้โฟกัสที่งานน้องก่อนเดี๋ยวของพวกเราเนี่ยมันมีอะไรที่มัน เพิ่มขึ้นหรือพัฒนาไปเดี๋ยว เราก็บอกอยู่แล้วเล็กว่าเล็กทั้งตัวเล็กและตัวน้องอ่ะเป็นคน ไม่ได้มีความลับอะไรกับพี่ๆไม่ได้มีความลับอะไรกับสังคมอยู่แล้ว
แต่ทุกวันนี้ใช้ status ว่าอะไร
status happy มากขึ้นครับผม
จริงๆทุกวันนี้ไปไหนมาไหนต้องบอกรายงานอะไรอย่างเงี้ยเขาไหมครับ
รายงานใครครับ
ต้องแบบว่าต้องไลน์บอกคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้จังเลย ก็เรียกว่าคุยกันเรื่อยๆแล้วกันคือชีวิตประจำวันเราก็อัปเดตกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบ จะได้รู้ว่าเขาว่างเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เรื่อยๆได้ทุกวันไหม
ก็คุยทุกวันสิ คุยกับแฟนไม่คุยกันทุกวันเหรอ
ไม่มี
คุยกับผู้ชาย ไม่ใช่ หมายถึงเราเวลาเราคุยกับแฟนเวลา เรามีสามี เวลาเรามีคนจีบอะไรเงี้ยเราไม่คุยกันทุกวันหรอ
เรียกว่าต้องบอกฝันดีทุกวันไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องบอกฝันดีกันทุกวัน
เราก็คุณนายทุกวันครับผม
แต่เมื่อ
เนี่ยเอาไปเขียนแน่เลยอ่ะโอ้โห คือมันยังไม่ใช่
เมื่อกี้นี่โป๊ะ
แต่ว่า
เมื่อกี้โป๊ะนะ
หมายถึงแบบ เรายกตัวอย่างไง เดี๋ยวเป็นระบอกเดี๋ยวเป็นระบอก
แต่เมื่อกี้ได้พาดหัว
จะกังวลเป็นห่วงผลกระทบจากความสัมพันธ์ใน ไปสู่ตัวน้องมากพอสมควร
เหมือนน้องเจอดราม่าเยอะหรือยังไงคะ
คือเล็กเล็กแค่รู้สึกว่าตัวเล็กเองนะเล็กรู้สึกว่า เราในอาชีพนักแสดงอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีข่าวเรื่องอื่น ๆ ที่แม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับการแสดงหรือไม่ได้เกี่ยวกับงานของเราก็ตามอ่ะแต่ว่า เรื่องส่วนตัวของเราอ่ะมันมีผลต่องานของเรา เพราะฉะนั้น เล็กก็อยากให้โฟกัสที่งานน้องก่อนไอเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ปิด แต่ว่าก็ไม่อยากให้สังคมคาดหวังหรือว่าสังคมหรือว่าคนพอ คนมองเข้ามาใน สมมุตินี่เราสองคนใช่ไหมคนมองเข้ามาที่เราสองคนเยอะๆมันจะเกิดความกดดันของเรา เกิดขึ้นเราก็เอ๊ะเพราะว่าเราทั้งคู่ก็ ไม่อยากให้ใครต้องผิดหวัง ครับผมเพราะฉะนั้น ก็เลยอยากจะขอให้ค่อยๆครับผมมันก็เป็นความสัมพันธ์ ชายหญิงเหมือนกับของทุกๆคนแหละก็อยากให้ค่อยๆกันใจเย็นๆครับผมคือเราเชื่อว่ามันคนที่เสพข่าวมีทั้งคนที่แบบอุ้ยชอบจังเลยมีทั้งคนที่แบบอาจจะไม่ชอบมีทั้งคนที่แบบเฉยๆไม่ได้สนใจแต่ว่าก็อยากจะให้ ค่อยๆกันครับผมคือพวกเราเองก็ค่อยๆอย่างที่บอกตั้งแต่คราวที่แล้ว
เล็กกังวลไหมเวลาไปไหนมาไหนกับน้องเวลาไปเจอคนอื่น
เกรงไหม
ไม่เลยครับผมคือ
ดูเราจะกดดัน
จับตา
กลัวคนแอบถ่าย
คือแอบถ่ายก็แอบเลยครับเรียกก็ได้ คือเราเองก็ไปไหนเราเองก็เดินห้างเราเองก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังกันอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่า เราเป็นนักแสดงเป็นดาราก็จริงแต่ว่าเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเราก็ อยากจะมีความสุขในฐานะ คน คนคนหนึ่ง
อะไรเขินหรือเปล่าคะหูแดงแดงมาก
แมสลัดอีกแล้ว
แล้วแก๊งเพื่อนๆเป็นไงบ้างแข่งกันเปิดตัวสุดฤทธิ์เลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้แข่ง
แซวมีอะไรอย่างเงี้ยไหม
อย่างที่บอกว่ามันถึงวัยแล้วอย่างพี่บอยเนี่ย พี่บอยเท่าไหร่แล้วนะ37อุ้ยเดี๋ยวเราก็37ไม่หรอกครับมันก็คงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะพอเหมาะพอดีอะไรอย่างนี้แบบบังเอิญพร้อมๆกันมีแบบ มีคนคุยพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้ครับผม ค่อยๆครับผม
อย่างชวนไปเดทไปอะไรเงี้ยค่ะน้องบอกว่าเราชอบชวนกินจนแบบน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ยังไงคะ
คือ อ๋อน้องบอกงั้นเหรอ
ชวนกินจริงใช่ไหมคะ
ก็ชวนกินครับผมคือ มัน <coughs> คนคุยกันคนจีบกันเวลา
คนจีบกัน
เวลากิน การไปกินข้าวอ่ะมันคือความช่วงเวลาแห่งความสุขมันได้นั่งกินข้าวได้นั่งคุยกัน ก็ เราก็ เวลาไปกินเล็กกับน้องก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่
กินอย่างเดียว
ไม่แต่ว่าก็ มีคนบอกหลายคนแล้วครับว่าแบบอวบขึ้นทั้งคู่อะไรเงี้ยแบบมีแก้มอะไรเงี้ยเล็กเองก็พยายามลดอยู่แล้วก็ว่างๆก็พาน้องไปออกกำลังกายบ้าง
ปีใหม่นี้มีแผนไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมครับ
ปีใหม่ไม่มีเลยครับผม
มีของขวัญให้กันไหมคะ
ยังไม่ได้คิดเลย ถ้าเกิดเตรียมอ่ะตรงนี้ฉันก็โป๊ะแล้วล่ะ
เมื่อกี้นี้เธอก็โป๊ะไปหลายเรื่องอยู่นะ
ไม่ได้ชวนกันเหรอเล็กไม่ได้ชวนน้องหรือว่าไปปีใหม่นี้ไป
ก็เดี๋ยวค่อยวางแผนกันนะครับผมถามว่าอยากไปไหมก็อยากนะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกัน ค่อยๆนะจ๊ะ ครับผม
เจอแม่น้องโบบ่อยไหม
เมื่อกี้คือยกตัวอย่างนะ
กลับมาแก้
ก่อนเมื่อกี้คือยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างว่าแบบเนี่ยเราอ่ะมีแฟนอ่ะเราไม่คุยกับแฟนทุกวันหรอ
มันไม่มีไงยกตัวอย่างไม่ได้
มีผู้ชายที่เราจีบอยู่ไหม
มี
เราก็ต้องอยากคุยกับเขาทุกวันถูกไหม
เขาไม่คุยเขาสิง
เล็กเจอแม่น้องโบบ่อยไหมที่ผ่านมา
ก็มีเจอบ้างครับผมมีเจอบ้าง
เป็นไงบ้างตอนเจอกัน
ก็สวัสดีครับคุณแม่ ก็คุณแม่น้องก็สบายๆอยู่แล้วครับ
ไม่
คือแบบชิวๆ
ดุเนาะ ไม่ดุ
ไม่แน่ใจ
เออแต่เรา
แต่เราไม่ได้ทำอะไรต้องให้โดนดุอยู่แล้วครับผม
เรียกว่าเราเข้าไปแบบจริงใจไหม
จริงใจสิครับ
แต่เราก็เกรงๆอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เก่งตรงเนี้ยแหละ
แต่น้องโบมีโอกาสมาเจอครอบครัวเล็กยัง
มีแล้วครับผม พอแล้วเนาะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคค่ะเรื่อย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ทำเป็นยาว
เล็กเล็กกล้องนี้นิดนะหนึ่งสองโอเคนะคะหนึ่งสองอีกนะเล็กนะหนึ่งสอง
สาม
กล้องนี้ตาเล็ก
กล้องนี้ได้กล้องนี้ได้โอเค mini heart หน่อย
อเล็กจ๋าเสร็จแล้วก็มีนะ